เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เราไปต่อกันที่กรณีที่ชาวบ้านปทุมธานีนะคะ ที่ตำบลคอกควายค่ะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้รวมตัวกันปิดถนนประท้วงค่ะ หลังจากที่ตกลงเงินชดเชยกรณีน้ำท่วมไม่เป็นผลค่ะ เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอโนไทยสกุลทองผู้สื่อข่าวสุทธิทีนิวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอโนไทยคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนุตาคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะทางกลุ่มของชาวบ้านที่ได้มารวมตัวกันที่บริเวณแยกสันติสุขของอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ได้มีการสลายตัวกันไปแล้วนะคะเนื่องจากว่าภายหลังจากที่มีทางด้านของนายชาญชัยพวงเพชรนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้เข้ามาเจรจากับชาวบ้านที่รวมตัวกันกว่า
ค่ะ
500 คนนะคะโดยทางด้านของนายชาญนั้นนะคะก็ได้ให้เหตุผลนะคะว่าได้มีการพูดคุยกับทางด้านของนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะคะโฆษกพรรคเพื่อไทยว่าในวันพรุ่งนี้นั้นนะคะเวลาประมาณ 10:30 น.ก็จะเดินทางไปอย่างกระทรวงมหาดไทยนะคะเพื่อทำการ เจรจากับทางด้านของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะถึงข้อเรียกร้องต่างๆของชาวบ้านนะคะโดยจะพาในส่วนของตัวแทนอำเภอก็พวกนายกอบตทั้ง3อำเภอนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและอำเภอสวนพริกไทยนะคะแล้วก็ตัวแทนชาวบ้านตัวแทน
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะกว่า
ค่ะ
20 คนด้วยกันนะคะที่จะเดินทางไปพบกับ นายกรัฐมนตรีขออภัยค่ะไปพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันพรุ่งนี้นะคะโดยข้อเรียกร้องต่างๆเองนะคะที่ทางชาวบ้านต้องการความชัดเจนเลยนะคะก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
กรณีการจ่ายเงินเยียวยาค่าซ่อมแซมบ้านที่ทางรัฐบาลแล้วนะคะให้มองว่าจะมีการจ่ายเงินจำนวน
ค่ะ
20,000 บาทแต่ทางชาวบ้านแล้วนะคะได้รับจำนวนเงินจริงๆเพียงแค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นนะคะซึ่งก็ทั้งนี้นะคะทางชาวบ้านก็มีการบอกว่าในส่วนของการสำรวจมาตั้งแต่ต้นนะคะโดยสำรวจจากทางด้านขององค์การบริหาร ส่วนตำบลนะคะทั้งนี้ก็เกิดความผิดพลาดของในส่วนของอบตเองนะคะเพราะว่าการลงพื้นที่สำรวจนี้นะคะทางชาวบ้านไม่ได้รับความชัดเจนในเรื่องของหลักเกณฑ์การจ่ายเงินใดๆเลยนะคะเพียงแค่ทางด้านของอบตนั้นเข้ามาสำรวจแล้วก็มีการประเมินการจ่ายเงินเองเท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการมาเช็คความเสียหายที่แท้จริงซึ่งก็ทางส่วนของชาวบ้านเองก็ไม่มีการทราบมาก่อนหน้านี้นะคะว่าในหลักเกณฑ์การจ่ายเงินนี้จะต้องมีการชี้แจงในเรื่องใดบ้างแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดค่าเสียหายต่างๆนี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้ทางด้านของชาวบ้านก็ต้องการที่จะให้มีการ
ค่ะ
ตรวจสอบนะคะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงขึ้นมาเพื่อที่จะ ตรวจสอบการทำงานของอบต.ว่ามีความโปร่งใสหรือไม่นะคะทั้งนี้แล้วก็ในส่วนของความชัดเจนอีกข้อหนึ่งที่ทาง
ค่ะ
ชาวบ้านต้องการก็คือต้องการให้มีการจ่ายเงินชดเชยไปเลยครัวเรือนละ 20,000 บาทตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้นะคะไม่ได้ ในทุกๆครัวเรือนเพื่อความยุติธรรมที่สุดนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ ในส่วนของตลอดทั้งวันนะคะทางชาวบ้านก็รวมตัวกันนานกว่า 9 ชั่วโมงนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีการเจรจากับทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายประสิทธิ์บุญลิขิตนะคะซึ่งก็ถือว่าไม่เป็นผลแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีการเจรจากับทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทางชาวบ้านเองก็มีการโห่ไล่ขับร้องไป
ค่ะ ค่ะ
ขออภัยค่ะโห่ไล่ไปนะคะเนื่องจากว่าทางผู้ว่านั้นนะคะได้มีการชี้แจงกับชาวบ้านว่าให้มีการทำ
ค่ะ
ยื่นเรื่องดังกล่าวใหม่ซึ่งทั้งนี้ชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะรอได้เพราะว่าไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดว่าในการยื่นเรื่องใหม่นั้นจะต้องได้รับเงินเมื่อไหร่แล้วก็จะมีการดำเนินการเมื่อไหร่จึงรวมตัวกันต่อไปจนภายหลังจากที่นายชาญพวงเพชรเข้ามาก็ได้รับความชัดเจนทั้งนี้นะคะซึ่งทางด้านของชาวบ้านเองนะคะก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่าในส่วนของความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นั้นก็มีการคาดหวังมากนะคะว่า
ค่ะ
ในส่วนของพรุ่งนี้นั้นจะเนื่องจากว่าตนเองที่เป็นชาวบ้านที่เป็นตัวแทนชาวบ้านเนี่ยเข้าไปเจรจากับทาง ภาครัฐที่เป็นทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็จะได้รับความชัดเจนและก็ความช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าวนี้นะคะซึ่งถ้าในวันพรุ่งนี้เองยังไม่มีความชัดเจนนะคะทางด้านของชาวบ้านนั้นก็จะยืนยันว่าจะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมในเรื่องนี้
ค่ะ
กันต่อไปค่ะคุณชนุตาคะ
ข้อสรุปที่ชาวบ้านอยากจะได้รับจากทางรัฐบาลส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของข้อสรุปในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือว่าทางชาวบ้านเลยต้องการที่จะให้ทางภาครัฐนั้นนะคะจ่ายเงินเยียวยาให้กับทางชาวบ้านครัวเรือนละ 20,000 ก็คือข้อสรุปเร่งด่วนเลยที่ทางชาวบ้านต้องการค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณคุณอรทัยสกุลทองนะคะรายงานสดอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะและนั่นก็เป็นนะคะกรณีที่ชาวบ้านได้ทำการประท้วงที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีหลังจากที่ตกลงเงินชดเชยกรณีน้ำท่วมไม่เป็นผลค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกแล้วค่ะเราจะไปปิดท้ายกันด้วยภาพความประทับใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชดำเนินยังทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันศุกร์ที่ 25 พฤษภาคมนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเชื้อจ่าเพชรมูลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม
มาตั้งแต่เช้าเลยกะว่าจะมาขอจากมันอยู่ข้างหน้าน่ะ ก็มารับท่านหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ได้อยู่หน้าสุด
ก็ดีใจมากค่ะปลื้มปิติมากยิ่งทรงทราบว่าพระองค์ท่านมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และจะเสด็จไปที่ทุ่งมะขามหย่องรู้สึกดีใจอ่ะบอกว่าท่านแข็งแรงแล้วอ่ะเราก็มีกำลังใจมากขึ้นอยากให้พระองค์ท่านมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์แบบ ตลอดไปอ่ะอยู่นานๆกับพวกเราพระองค์ท่าน รักลูกมากกว่าที่เรารักพระองค์ท่านนะคะอยากให้ทุกคนรักในหลวงมากๆให้รักยิ่งกว่าชีวิตตัวเองค่ะ ค่ะ ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาจนอายุขนาดนี้นะคะยังไม่เคยได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็มีความปลื้มปิติมากยังไงก็ขอให้ได้เห็นพระองค์ท่านสักเสี้ยววินาทีก็ยังดีคิดว่า ถ้าคือตายก็ยังไม่เสียดายนะถ้าขอให้เห็นพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดสักเพียงแค่วินาทีเดียวก็ ขอตายยังนอนตาหลับ
ก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าแบบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะใกล้ดูเห็นได้ใกล้มากๆนะคะแต่ขอให้แบบว่าแค่เห็นพระพักตร์ท่านแค่นิดเดียวเราก็รู้สึกว่าปลื้มปิติมากๆเลยค่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนบุญของเรา ที่สุดอะที่หลังจากนี้ไปมันเหมือนชีวิตของเราจะแบบว่า เจอแต่สิ่งที่ดีๆอะค่ะ
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก